การประยุกต์ใช้บ่วงสายธนูคล้องกับหลักที่มีขนาดใหญ่ เราไม่จำเป็นต้องผูกบ่วงสายธนูให้มีมีขนาดใหญ่นะครับ อ้อมหลักนั้นก็ได้วิธีการก็คือ ถ้าเชือกในกรณีเชือกเราไม่ยาวมาก เราก็เพียงแต่นำเชือก นะครับ มาร้อยเข้าไปในบ่วง นะครับร้อยเข้าไปในบ่วง จากนั้นเนี่ย นะครับ เราก็สามารถที่จะเอา เชือกตรงนี้ที่ร้อยให้แล้วเนี่ยคล้องไปในหลักที่เราต้องการ จากนั้นเราก็ดึงนะครับเชือกให้ตึงเพื่อพร้อมที่จะใช้ งานกับการที่เราจะดึงกับหลัก รัดกับหลักเอาไว้ เนี่ยนะครับนี่ก็เป็นลักษณะของการที่เรา สามารถที่จะใช้นะครับบ่วงสายธนูในการประยุกต์ ล็อกกับหลักเอาไว้นะครับ นะ ก็คือทำเป็นบ่วงซ้อนเข้าไป นะครับเข้าไปในนี้ หรือในกรณีที่เชือกเราไม่ยาวมากเราต้องการจะร้อยกับหูตรงนี้ก็ วิธีการก็คือ เราก็เพียงแต่เอาบ่วงนี้ร้อยเข้าไปถ้าเชือกเราไม่ยาวมากแล้วก็ร้อยปลายเชือกกลับมา แล้วเราก็ นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ นะครับนี่ล็อกอยู่เวลาเลิกใช้งานก็คลายออกแก้ออก โดยที่ไม่ต้องแก้ บ่วงออกนะครับ ก็แค่เลิกใช้งานก็ดึงออกแค่นี้ นี่คือใช้ในกรณีที่เชือกไม่ยาว มากนัก นะ เป็นหลักหรือเป็นหูที่เราสามารถจะใช้งาน คล้องหรือล็อกเอาไว้ได้